อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณตี 5แล้วนะครับ ผมจักรพันธ์พาเที่ยว หรือจักรพันธ์พาเที่ยวมั่ว ก็ได้ออกจากรีสอร์ทแห่งนี้แล้วนะครับ อยู่ ระหว่างเกือบถึงอุดรธานีนะครับผม ไพรินรีสอร์ทนะครับผม นี่ครับเบอร์โทรนะครับ นี่ครับผมก็จะออกเดินทางไปยังคำชะโนดนะครับ วันนี้เราไปคำชะโนดกันนะครับ ครับคุณผู้ชมเช้านี้ที่อุดรนะครับ เช้านี้ที่อุดร ธานีนะครับ แต่อำเภออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะเดินทางไปที่ บึงนาคินนะครับคำชะโนดนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ไปนะครับผมออกเดินทางจากอุดร ไปจะไปขอนแก่นนะครับ ทีนี้ไปได้ประมาณสัก40 กิโลนะครับ มันมืดแต่ก่อนนะครับ ผมก็เลยพักแถวนั้นปุ๊บ พักเสร็จผมก็นอนไปนอนมามีแรงอีกครับ เลยบอกว่านึกในใจบอกว่ามาสักครั้งหนึ่ง ผมก็เลยย้อนกลับมาที่อุดรอีกนะครับ ย้อนกลับมาอีกประมาณ1 กิโล100 กิโลเมตรนะครับ แต่ที่ผมไปอ่ะจะถึงขอนแก่นอีก66 กิโลแล้วนะครับ ผมก็เลยย้อนกลับมาอีกครับ นี่ก็คือเช้า ที่อุดร นี่นะครับผมยามเช้าวันนี้ออกเดินทางตั้งแต่ตี 5นะครับ ครับคุณผู้ชมขณะนี้เราก็อยู่ที่ แยกหนองแม็กนะครับผมตำบลหนองแม็กอำเภอ หนองแม็ก อำเภออะไรก็ไม่รู้คำชะโนดอีก60 โลนะครับผม จากตรงนี้ไปอีก60 โลครับ แยกหนองแม็กเข้าไปนะครับ ครับนี่ก็คือแสงแรกของการออกเดินทางมา ของวันที่ 8 นะครับ ของการออกเดินทางวันที่ 8 มาภาคอีสานของผมนะครับ เช้านี้แสงแรกของผมอยู่ที่ หนองแม็กครับผม ทางที่จะไปคำชะโนดนะครับผม ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมก็ได้มาถึงทางเข้าคำชะโนดแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเรียก ประตูสู่วังนาคินนครคำชะโนดนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีรูปปั้นของ องค์พญานาคอยู่ตรงนู้นนะครับ ล้อ168บ้านนาคคำชะโนดนี้นะครับ นี่คือทางเข้านะครับผม ก็จะมีของขายอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะครับ ครับขณะนี้ผมก็มาถึงที่บริเวณหน้าวัดคำชะโนด แล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า จะไปทางไหนอะไรยังไงนะครับผมจะขี่รถ วนไปสักหนึ่งรอบก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็จะมาถึงบริเวณ ทางเข้าวัด คำชะโนดแล้วนะครับ นี่นะครับ วังนาคินคำชะโนด ทางเข้านะครับ นี่นะครับ ผมจะไปทางไหนครับช่วยบอกผมหน่อยครับ พี่ครับจอดรถที่ไหนครับผม
เอาเราจอดรถ จอดฝั่งนี้ก็ได้หรือจอดนู่นก็ได้
แล้วเราเดิน แล้วเราเข้ามาทางเดินมานี่อะครับ
ต้องเดินมานี่ กล้องตรงนี้ครับ
โอเคครับผมเปิดกี่โมงครับผม
ประมาณ3 โมงนะครับเพราะว่า2 โมงครึ่งนี่เจ้าหน้าที่เขาเริ่มเข้ามาทำงาน
โอเคครับผม ประมาณ3 โมงนะครับ โอเคครับผม ครับผมจะพาคุณผู้ชม ไปขี่รถเล่นก่อนนะครับผมจะพาคุณผู้ชมขี่เข้าไปเที่ยวในวัดก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับวัดศรีสุทโธคำชะโนดนะครับ ที่นี่ วัดศรีสุทโธคำชะโนดนะครับ เราจะไปหาที่ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เข้ามาบริเวณในวัดนะครับ นี่คือในวัดนะครับจุดคัดกรองต้องเข้าจุดคัดกรอง นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือบริเวณในวัดนะครับ การจะฉันข้าวกันแล้วนะครับ เราก็จะ ขี่รถเล่นไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือบริเวณในวัดนะครับเขาจะให้ห้ามเข้าหมดเลยนะครับ คือว่าถ้าไม่คัดกรองก่อนจะไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าต่อนะครับครับบริเวณหน้าวัดคำชะโนดก็จะมี คล้ายๆตลาดนะครับผมอยู่บริเวณหน้าวัดนี่นะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ ก็จะเป็น คล้ายๆที่จอดรถนะครับข้างในนั่นคือคำชะโนดนะครับ แล้วนี่ก็จะมีร้านค้า นี่นะครับ เขาก็มาจอดรถกันทำอะไรก็ไม่รู้นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม อาศัยมา นี่นะครับโอ้โหน้ำอะไรครับ น้ำเละเลยนะครับเนี่ยครับผม นี่ก็บริเวณนะครับ คำชะโนดโฮมสเตย์นะครับตรงนี้คือตลาดนะครับ นี่นะครับ ผมพามาดู นี่ก็คือบริเวณเกาะนะครับ นี่คือเรามาดูข้างนอกก่อนนะครับนี่ก็คือบริเวณข้างนอก บริเวณเกาะคำชะโนดนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับจะเป็นบริเวณอย่างนี้นะครับเป็นป่าเป็นคล้ายๆ ในรูปตาม YouTube เลยนะครับ นี่นะครับ ผมได้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม ผมขี่ผ่านวัดมานะครับผมขี่มารอบๆผมจะมาดูว่า บริเวณ เขาเรียก ประตูนาคิน เมืองนาคินเนี่ยนะครับ นี่นะครับจะเป็นเกาะอย่างนี้นะครับผม เกาะไม่กว้างมากนะครับ น่าจะสัก ไม่เกิน1 กิโลเมตรนะครับบนเกาะความกว้างนะครับนี่ครับผมขี่พามาบริเวณ ถนนที่ผ่านหมู่บ้านมานะครับผมนี่นะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ผมขี่รถมาเที่ยวดูนะครับ ครับใครที่มาคำชะโนดนี่นะครับไม่ใช่ว่าจะเดินมาเฉยๆนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ต้องฉีดวัคซีน2 เข็มก่อนนะครับแล้วก็ลงทะเบียนด้วย QR code ตรงที่จุดคัดกรองนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะเดินมาแล้วก็เข้ามาเลยจอดรถแล้วเข้ามาเลยไม่ได้นะครับที่คำชะโนดนี่เขาเคร่งครัดมากเลยนะครับ ครับขณะนี้เราก็เข้ามาในจุดคัดกรองแล้วนะครับ
รับบัตรคิวแล้วเดินตรงมายังจุดสแกนด้านนี้เลยนะครับ
กว่าจะเข้ามาได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับต้องคัดกรองอย่างดีเลยนะครับไม่ใช่แบบสมัยก่อนนะครับแต่สมัยก่อนไม่รู้นะครับอาจจะต่อไปอาจจะไม่มีแบบนี้นะครับแต่ตอนที่ผมมานี่ จุดคัดกรองค่อนข้างจะเฮี้ยบนะครับ นี่นะครับเราก็จะเห็นใกล้ๆแล้วนะครับ
รับบัตรคิวแล้วเปิด QR code มาด้วยนะครับ
นี่ก็คือบรรดาผู้คนที่ก็มา
แสดง QR code ด้านนี้นะครับ เพื่อที่เราจะสแกนนะครับ
สักการะบูชานะครับ
มี
ครับคุณผู้ชมนะครับ
หน้าที่การงานการเงิน
เวลาเราเข้ามาถึงจุดคัดกรองแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับเราก็จะมาซื้อ
บูชาบัลลังก์ 7 เสียนไว้เสริมบารมีด้านการศึกษา และบูชาบัลลังก์ 5 เสียนไว้เสริมบารมีความเจริญในหน้าที่การงานการเงินการศึกษายศถาบรรดาศักดิ์
พวงมาลัย แล้วก็พานบายศรีนี่นะครับถ้าซื้อ บริเวณนี้ จะเข้าวัดนะครับถ้าซื้อข้างหน้าจะเป็นของชาวบ้านนะครับผมแล้วแต่ท่านนะครับว่าจะ
และท่านที่มาในวันนี้ขอเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมาจงแผ่เมตตาบารมีปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลให้ทุกท่านที่มาเที่ยวคำชะโนดมาเที่ยวอำเภอบ้านดุงจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนให้โชคดีมีชัยกิจการการงานรุ่ง
ซื้อมายังไงนะครับนี่ก็คือบริเวณนี้นะครับผม เราก็จะเดินเข้าไปนะครับ เดินเข้าไปตรงถ้ำนาคานะครับ นี่นะครับเราจะเดิน เข้าไปทางนี้นะครับ เราใกล้จะเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ
ถ่ายรูปไหมครับ สนใจเก็บภาพไว้ไปเที่ยวก็ได้นะครับ
เราจะมาถึงตรงนี้แล้วนะนี่นะครับ เราก็จะค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ
บัตรคิวนะครับบัตรคิว
อยู่นะครับ ครับผม เอาบัตรคิววางนี้นะครับ นี่หรือถ้ำนาครานะครับ เรากำลังจะเข้ามา ในเมืองนาคาแล้วนะครับ โอ้ ไม่คิดเลยว่าจะได้มานะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ นี่นะครับจะเป็น พญานาคสององค์นี้นะครับ ครับผม นี่นะครับเป็นพญานาคสององค์นี้นะครับยาวไปเข้าไป ในเมืองนี้นะครับ ครับแล้วผมก็เข้ามาใน เกาะแล้วนะครับผมนี่คือ ในเกาะถ้ำนาคานะครับ อากาศจะเย็นมากเลยนะครับช่วงนี้นะครับ นี่นะครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับ รู้สึกได้เลยว่า เย็น เยือกเลยนะครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับค่อยๆเดินตามกันไปนะครับ นี่คือถ้ำ เมืองนาคินนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ นี่แหละครับจุดนี้แหละครับ เขาว่าจะเอามาไหว้กันตรงนี้นะครับขอพร อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่คือบริเวณศาลนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ครับลานอาจจะยืนได้ประมาณ100คนนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ พอเราถวายบายศรีเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินออกมา ไปนมัสการต้นมะเดื่อยักษ์นะครับนี่นะครับเราจะเดินไปทางนี้นะครับ นี่นะครับเดินเข้าไปที่นี้นะครับ แต่เราไม่ได้มีอะไรมาเลยนะครับ เราถวายไปหมดแล้วนะครับ นะครับ นี่คือ คำชะโนดนะครับ แต่ว่าพื้นนี่ก็เป็นดินนะครับไม่ใช่น้ำนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ห้ามปีนป่ายนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาถึงจุดที่สองนะครับ ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับนี่นะครับ ก็จะมีจุดให้เรานะครับเราก็ไปนั่งตามจุดเขียวๆนี่นะครับ นี่นะครับถ้าเรายืนมองเห็นเราก็ยืนตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ครับนี่ก็บริเวณ ด้านหลังนะครับผมก็จะเดินพา ชมนะครับ นี่นะครับคือด้านหลังของ ศาลหลวงปู่ศรีสุโธนะครับ แล้วก็ทางไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับแต่ตอนนี้ห้ามงดขึ้นบนศาลนะครับ นี่นะครับ เราได้มานี่เราก็บุญแล้วนะครับ นี่นะครับ เราเห็นนกอะไรนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ครับเราก็มาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับผม นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับ ข้างบนนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ
นะพันศักดิ์ อ๋อนั่นเป็นที่รู้คนนี้ฟังต้องเดิน วนล้อมรอบเลยเหมือนเขาจัดระเบียบใหม่
นี่นะครับ
ไม่งั้นคนน่าจะแบบ
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผม นี่นะครับ บริเวณนี้ก็ ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งคำชะโนดนะครับผม นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ห้าม โยนเหรียญนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีคำกล่าวนะครับผม นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม ครับขณะนี้ผมก็เสร็จพิธีแล้วนะครับผมก็จะกลับจาก วังนาคินแล้วนะครับผมก็จะมุ่งหน้ากลับ ไปปทุมไปขอนแก่นนะครับผม วันนี้ไม่รู้ว่าผมจะไปมืดตรงไหนนะครับ ผมก็กะว่าจะไปถึงชัยภูมินะครับผมและนครราชสีมาเป็นที่สุดท้ายนะครับ ครับ ครับบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่มา บนบานศาลกล่าวหรือว่ามาแก้บนนะครับจะมาอยู่จุดนี้นะครับผมก็จะอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าวังนาคินนะครับนี่นะครับ ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะ ออกจาก วังนาคินแล้วนะครับผม นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่วัด อีกมุมหนึ่งนะครับที่ผมกำลังจะกลับแล้วนะครับ นี่นะครับต่อไปนี้ผมก็จะกลับแล้วนะครับ ครับลาแล้วนะครับวังนาคินนะครับพ่อปู่ศรีสุโธช่วยลูกด้วยนะครับ ครับ ขณะนี้ผมจักรพันธ์พาเที่ยวมั่วก็ จะออกจากวัดคำชะโนดไปที่จังหวัดขอนแก่นต่อนะครับผม ตอนที่ผมออกมานี้ประมาณ 10 โมงกว่าแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะถึงขอนแก่นกี่โมงนะครับระยะทางจากตรงนี้187 กิโลนะครับผม ขอให้ผมโชคดีด้วยนะครับขอให้ผมถูกหวยมั่ง ขอให้ผมโชคดีแล้วกันนะครับ ให้โชคดีนะ โชคมีชัยนะครับ สวัสดีครับ ครับแล้วก็อีกเช่นเคยนะครับผมก็ได้เดินทางมาทางหลวงชนบทเช่นเคย เป็นทางรัฐ อีกเช่นเคยจาก คำชะโนดมาขอนแก่นนะครับเป็นทางรัฐนะครับ เพื่อ จะไปโผล่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับถ้าเป็นทางหลวงจะเป็นทางหลวงหมายเลข2นะครับ แต่ทางหลวงมันทำทางนะครับผม ขับลำบากผมก็เลยมาทาง รัฐทางเลาะอีกแล้วครับท่าน อีกแล้วนะครับ ระหว่างทางเดินมา ระหว่างทางการเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นผมก็ได้ผ่านอำเภอศรีธาตุนะครับผมก็ได้มาเจอกับศาลหลักเมืองนะครับผมก็มาแวะไหว้ศาลหลักเมืองสักกระเดียวหนึ่งนะครับและก็พักรถด้วยนะครับ นี่นะครับอำเภอศรีเทพนะครับก็จะมีศาลหลักเมืองของเขานะครับ ครับ ที่นี่คือลำปาวศรีธาตุนะครับ เนี่ยครับ เขาบอกว่าเขาเป็นลำปาวศรีธาตุ อะไรคือลำปาวศรีธาตุผมก็ไม่รู้หรอกครับนี่นะครับ ผมก็จะไปมุ่งไปสู่ขอนแก่นอย่างเดียวหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นทางรัดทางเลาะครับผมว่า เป็นประจำของผมแหละครับผมไปที่ไหนก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับผมก็ไปตามทาง ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างไปตามเนี้ยครับ ครับผมก็มาพักจอดพักอยู่แถวแถว ป่าแถวนี้นะครับ นี่นะครับทิวเขาสวยงามนี่นะครับ ผมเห็นเงียบๆผมก็จอด พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมขณะนี้ผมอยู่ที่ ผมหายใจเอาออกซิเจนจากอำเภอขนวนนะครับ อำเภอขนวน จังหวัด ขอนแก่นแล้วนะครับตอนนี้ผมหายใจเอาออกซิเจนของจังหวัดขอนแก่นเข้าไปในปอดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ เหลือ66กิโลเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ จาก180โลจาก คำชะโนดนะครับ ผมเหลือ66โลแล้วนะครับผมก็จะถึง จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ครับระหว่างทางผมก็มาเจอศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองของ อำเภอ ขนวนปะครับ อำเภอขนวน นี่นะครับผมมาเจอศาลหลักเมืองเขานะครับใหญ่มากเลยนะครับนี่เป็นอำเภอนะครับผมแต่ศาลหลักเมืองโคตรใหญ่เลยนะครับ ผมจะพาไปไหว้นะครับ ไหว้ศาลหลักเมืองก่อนนะครับ นี่นะครับบริเวณศาลหลักเมืองนี่นะครับ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ นี่นะครับ ครับก็เช่นเคยครับผมก็ต้องมาทางหลวงชนบทเหมือนเดิมละครับนี่นะครับนี่คือสภาพทางนะครับ นี่นะครับทางของชาวบ้านแถวนี้เขาอยู่กันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เป็นทางลูกรังนะครับ นี่ใกล้จะถึงขอนแก่นแล้วนะครับอีก40 กิโลนะครับแต่ผมก็ต้องใช้ชีวิตอยู่บนทางแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ทางกำลังทำใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับชีวิตผมนะครับอยู่แบบนี้นะครับตลอดเลยครับ ทางหลวงไม่เคยเจอเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับผมนี่คือบริเวณ ศาลากลางนะครับผม ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนี่จะใหญ่มากเลยนะครับผมนู่นนะครับ อยู่ข้างในนู่นนะครับ แล้วนี่ก็เป็นคล้ายๆปราสาทนะครับอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ คล้ายๆกลางใจเมืองตรงไหนก็ไม่รู้นะครับนี่นะครับ ผมก็มาเป็นครั้งแรกนะครับผมจะบอกว่าผมมาถึง ใจกลางเมืองของขอนแก่นแล้วนะครับแล้วผมก็จะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ ครับนี่นะครับระยะทางที่ผมจะไปศาลหลักเมืองผมก็จะมาเจอสัญลักษณ์นะครับแบบนี้นะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเขาจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ที่บริเวณ สี่แยกที่เลยจากศาลากลางมานะครับ ครับผมศาลหลักเมืองของจังหวัดขอนแก่นนะครับ จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ถนนอะไรไม่รู้แต่ว่าตึกจะอยู่ รอบๆสูงๆตรงนี้นะครับนี่นะครับผม ศาลหลักเมืองเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมหาป้ายไม่เจอนะครับ ป้ายที่ว่าผมจะเอารถไปถ่ายรูปนะครับหาไม่เจอครับ นี่นะครับ ผมว่าผมจะเอารถไปจอด ในนี้แหละครับผมมันง่ายดีครับนี่นะครับ จอดในแหล่งของเขาดีกว่านะครับนี่นะครับแล้วผมก็จะเดินไปตรงนู้นนะครับ อ๋อป้ายศาลากลางอยู่ตรงนี้เองครับ แจ๋วเลยครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะครับ ครับผมขณะนี้ผมก็อยู่ที่ศาลากลาง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดขอนแก่นนะครับผมศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่ เขาจะคล้ายๆศาลหลักเมืองของจังหวัดเลยนะครับคือมี5ที่นะครับ5จุดคล้ายๆไหว้ศาลจีนนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับคือไหว้หนึ่งเสาเทวดาฟ้าดิน2หลักเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับมี5สเต็ปนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับจะมีคนดูแลอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับที่นี่นะครับผม ครับคุณผู้ชมผมก็มาถึงที่จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับผมก็ได้ขับรถมาเล่นที่ สวนสาธารณะกรงนกยักษ์อะไรทักอย่างนะครับที่อยู่ในเมืองขอนแก่นนี่แหละครับเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่และกว้างมากเลยครับ เนี่ยครับผม นี่นะครับ เป็นสวนสาธารณะอยู่ที่ในตัวจังหวัดของขอนแก่นนี่แหละครับผม ผมก็คงที่จะว่าจะมาขี่รถเล่นแค่นี้แหละครับ เพราะว่าเมืองขอนแก่นกว้างมากมายเหลือเกินนะครับผมคงไม่มี ความสามารถที่จะดูและให้ละเอียด หรอกครับผม นี่นะครับผมก็จะให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะครับว่าผมได้มาขับรถเล่นอยู่แถวสวนสาธารณะกรงนกยักษ์ของขอนแก่นนี่แหละครับผม นี่แหละครับ เป็นบึงขนาดใหญ่นะครับผมกว้างเลย เขาจะชื่อว่า เดี๋ยวนะครับผมจะอ่านให้ดูนะ อะไรล่ะ อะไรล่ะ คัดแทนีอะไรทุ่งบึงทุ่งสวบึงทุ่งสร้าง บึงทุ่งสร้าง นี่แหละครับบึงทุ่งสร้าง ครับ บึงนี้เขาเรียกว่า คักแทนอบึงทุ่งสร้างนี่นะครับอยู่บริเวณ นี่นะครับที่จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับผมเป็นสวนสาธารณะของเขานะครับกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับผม ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสี่แยกนะครับตอนนี้ผมจะเดินทางไปที่ จังหวัด ชัยภูมินะครับผมก็มาอยู่ที่สี่แยกตรงนี้ครับมีห้างเซ็นทรัลพลาซ่าอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โห ขอนแก่นใหญ่มากๆเลยนะครับข้างหน้านั่นก็เป็นบิ๊กซีอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าผมจะเลี้ยวขวานะครับผมจะไปชัยภูมิต่อนะครับผมเพราะว่ายังไงผมก็ขี่รถไม่รอบหรอกครับ ครับนี่แหละครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนน ทางหลวงชนบทอีกแล้วครับท่านผมออกมาจากขอนแก่นนะครับเส้นนี้วิ่งตรงเลยครับตรงตะวันเตะเลยครับผม มองทางแทบไม่เห็นตาผมจะบอดอยู่แล้วครับ ครับขณะนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัด ขอนแก่นจะไปชัยภูมินะครับตอนนี้แสงสุดท้ายของผมวันนี้นะครับ น่าจะอยู่ระหว่าง ขอนแก่นกับชัยภูมินะครับผมตอนนี้ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วผมก็จะหา ที่พักนะครับผม วันนี้หนักเลยครับวันนี้ประมาณเกือบ400โลนะครับ ตั้งแต่อุดรมาขอนแก่นขอนแก่นมาชัยภูมิ ตก400เลยนะครับเพราะว่าผมย้อนกลับไปอีก100กว่าโล มาขอนแก่นอีก180โล280แล้วครับแล้วก็มานี่ครับ มาชัยภูมิอีก100กว่าโลเนี่ยแหละครับผม ถ้าผมถึงชัยภูมิวันนี้ก็ตก400โลนะครับนี่นะครับแสงสุดท้ายผมใกล้จะ รับขอบฟ้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าเขตชัยภูมินะครับตอนนี้เรายังอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอมัญจาคีรีนะครับผม ถนนเส้นนี้คือถนนปราบเซียนของแท้เลยนะครับเพราะว่า ถนนจะไม่มีไรทางเลยนะครับ รถก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่นะครับเป็นถนนที่ อันตรายที่สุดเลยครับ
ครับ คืนนี้ผมนอนที่นี่นะครับ คืนนี้ผมนอนที่นี่นะครับ คืนนี้ผมนอนอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผม ครับ เราจะพักแรมกันที่นี่นะครับ มันมืดแล้วนะครับ